ตัวที่ปฏิเสธการทำงานท่านไม่ได้เลย ท่านบอกเอ๊ะทำไมผมทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จล่ะผ่านมา1 ปีทำไมผมไม่สำเร็จก็เพราะอย่างนี้ไง KPI จะเป็นตัวชี้บ่งบอกว่าท่านทำเอาจริงไม่จริง เช็คด้วยตัวเองต้องมีความซื่อสัตย์นะ ว่าตัวเองในแต่ละวันทำงานครบไหม14 ข้อเนี่ยอันนี้คือมันเป็น KPI สำหรับ 90 วัน ในการสร้างตัวตนเป็นแบบนิสัยความสำเร็จเนาะถ้าทำครบ3 ข้อแล้ว ยังไงท่านไม่มีโอกาสจะล้มเลิกหรอกท่านจะได้ทำงานต่อเนื่องและมันจะได้แบบเช็คดูของเราแต่ละวันแต่ละวันว่าเราทำงานแต่ละวันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลออกมายังไงแล้วเราจะได้เห็นภาพตัวเองนี่สำคัญมากเนาะแต่บางท่านมาว่าโอ้โหใจร้อนมากเลย คือไม่อยากเอาคนเป็นหมื่นเป็นแสนละ มีสักหลัก 2-3 พัน สร้างเม็ดเงินได้ไหมได้ฮะกับทางของโค้ชอีกท่านหนึ่งคือโค้ชเกรียงธนพัฒน์ ท่านไปเรียนกับทางโค้ชเกรียงธนพัฒน์ได้เลยโค้ชเกรียงท่านถ้าจะสอนเรื่องไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามเป็นหลักหมื่นก็ได้ เอาหลักสัก 3,000 4,000 ก็สามารถสร้างเม็ดเงินได้แต่ต้องไปเรียนกับท่านนะอันนี้ก็ต้องการเงินด่วน ต้องการเงินด่วนก็ไปเรียนกับทางโค้ชเกรียงได้เลยก็เป็นพ่อครูเดียวกันผมว่าไปเรียนกับท่านเป็นวิธีการที่จะ สร้างเงินได้ไงเนาะนะ นะโอเคนะสำหรับ สำคัญ เมื่อท่านมีวิธีการแล้ว สิ่งที่จะประคับประคองท่านได้ไปนานสุดคือวิธีคิด เพราะวิธีคิด เป็นตัวกำหนดวิธีการเพราะนั้นเมื่อวิธีการต้องเอาวิธีคิดมาช่วยดูแลเขาเรียก self control นะนี่คือวิธีคิดของผมเนี่ยเอาไป วิธีคิด กับวิธีการเอาไปด้วยกันแล้วจะทำให้ท่านไม่ล้มเลิกออกจากธุรกิจ จะมีความโอ้โหอยากทำไปทำด้วยความสนุก เอาพลังงานจากผมไปนะโอ้โหสุดยอดเลย นะ7 เทคนิค ในการสร้างความสุขใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเคยได้ยินไหมครับ ถ้าสุขใจนะ มันจะส่งพลังไปถึงกายหมดเลย เอนโดรฟินพวกเนี้ยทำให้เรามีความสุขสำคัญมากเลยมันมีกระบวนการเนี่ยทำให้เรามีความสุขสารที่มันหลั่งให้เรามีความสุขเวลาออกกำลังกายหรืออะไรเวลาออกมาไลฟ์สด เวลาออกมาไลฟ์สดก็มีความสุขนะสนุก เวลามาคุยกับพวกท่านก็มีความสุขมันมีฮอร์โมนที่หลั่งมาเมื่อเราเอาใจทำงานเห็นไหมใจมันจะมีความมีแรงบันดาลใจต้องหาให้เจอนะแรงบันดาลใจที่จะทำให้ท่านมีความสุขสำคัญทำงานเพื่ออะไร สร้างความสำเร็จให้ผู้อื่น มันจะมีพลังเยอะ และมันจะมีความปิติ บางทีเรามาสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง บางทีเรามาสร้างความสำเร็จเอง การออกแรงกระทำมันมีน้อยเพราะว่ามันไม่มีความสุข มันต้องใช้ตัวใจทำงาน ออกกายทำงานเพราะว่าเราเคยทำงานกับงานประจำเนาะบางท่านอาจจะทำงานประจำทำงานอะไรที่ เจ้านายสั่งให้เราทำงานอันนั้นเราทำงานด้วยกายนะ ใจไม่ค่อยทำงานหรอกใจไม่ได้เอาไปทำงานจริงนะ ผมก็เคยเป็นนะตอนอยู่ทำงานเป็นลูกจ้างอะ แค่กายเราทำงานแบบ8 ชั่วโมงเอากายทำงานล้วนๆเลย ใจโอ้โหรอเมื่อไหร่5 โมงเย็นจะได้เลิกงาน <laughs> เลิกสักทีนะทำแล้วจบพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อมันเป็นลักษณะของกายทำงานเลยนะ ใจเราไม่ค่อยได้ทำงานไม่ได้ใช้เลยเห็นไหม ทำงานก็ ตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงก็เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันเห็นไหม ความสุขมันไม่เกิดขึ้นอะไรมันไม่มีแรงขับมันก็ มีแต่แรงจูงใจอ่ะ เมื่อไหร่เถ้าแก่ให้แรงจูงใจว่าจะให้โบนัสเนี่ยมันก็จะทำฮึดหนึ่งเนี่ยถึงว่าไง งานข้างนอกก็ใช้แรงจูงใจคือใช้เรื่องของรางวัลอะรางวัลในการกระตุ้นให้ยอดขายเติบโต ถ้าเนี่ยมันจะแตกต่างกับธุรกิจออนไลน์นะ มันไม่เหมือนกัน อาจจะคุณ พี่ในฝันก็บอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ครับ พี่จุก็ทำด้วยใจใช่ฮะ อันนี้คือ งานข้างนอกนะเป็นอย่างนั้นจริงๆมีนะเขาบอกเอาอะไรเอาวิทยากรไปอบรมให้พนักงานเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจปรากฏว่าไงฮะมันไม่ได้ผล มันต้องสร้างด้วยแรงจูงใจเพราะแรงจูงใจคือใช้เงินอย่างเดียว <laughs> ใช้เงินอย่างเดียวในการกระตุ้นยอดขายกระตุ้นให้บริษัทเติบโต นี่คือธุรกิจข้างนอก นะก็จะใช้แรงจูงใจในการกระตุ้นให้พนักงาน มีแบบฮึกเหิมอะ เหมือนผม เถ้าแก่บอกว่าเมื่อไหร่นะสร้างตึกหลังนี้นะ แล้วมี payment เข้านะ เอาเดือนละงวดแล้วกัน จะไม่มีขาดช่วงนะ ทุกเดือนต้องส่งงานให้ผู้ว่าจ้างได้ทุกเดือนมีเงินไหลเข้าทุกเดือนทุกงวดเอาวะเดือนละงวดแล้วกันเขาก็จะให้ผม 20% ผมได้ด้วยตอนนั้นผมได้ 20% ของเงินเดือน แต่เมื่อไหร่ปั่นงานให้มันได้2งวดเขาให้ผม 40% ของเงินเดือนเลยเห็นไหมนี่คือแรงจูงใจ ผมก็ปั่นงานอยู่ได้ ประมาณสัก4 เดือนตอนนั้นมันก็ดาวไม่ได้ละ มันเพราะงานก่อสร้างไม่อย่างนั้นนะมันไม่สามารถที่จะกระตุ้นคนมันล้างไง เพราะว่าผมทำแบบกลางวันคืนเลย24 ชั่วโมงเลยทำให้มันได้2งวด3งวดยิ่งได้งวดเยอะมันก็จะได้เงินเข้ากระเป๋าเราเยอะนี่คือ งานประจำงานข้างนอกเนาะนี่คือแรงจูงใจถึงทำไง มีฮะเขาก็เอาอะไรเอาวิทยากรไปพาผมไปอยู่ในประชุมในสัมมนาเขาก็เชิญวิทยากร มาสร้างแรงจูงใจเนาะ เพราะว่าเจ้านายก็คิดว่า ไม่อยากออกเสียเงินเยอะไปจ้างวิทยากรมาให้มีจิตใจฮึกเหิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผล ฟังปุ๊บเข้าซ้ายออกขวานี่คือ การใช้แรงจูงใจอย่างเดียวข้างนอกนะทำไมธุรกิจออนไลน์ ถึงใช้แรงจูงใจไม่ได้ที่นี่ใช้แรงบันดาลใจอย่างเดียว ทำไมนะฮะท่านที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์จะมาขยาย องค์กรที่นี่ จะเอาเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนของผู้ติดตามเนี่ย ให้ผู้ติดตามเยอะเนี่ยท่านต้องใช้แรงบันดาลใจอย่างเดียว เอาเงินซื้อไม่ได้ แม้กระทั่งมาออกหน้ากล้องเอาเงินซื้อยังไม่ได้เลยผมว่า TikTok หาคนให้หน่อยที่เอาเงินซื้ออะไรไม่มี เห็นหรือยังเพราะฉะนั้น นี่คือใช้แรงบันดาลใจอย่างเดียวเพราะนะข้อ 1,000 ใช้ใจอย่างเดียวฮะ ใช้ใจอย่างเดียวเพราะว่าความสุขเรานี่ ใจอย่างเดียวกายมันยังมันเอา มันข้อหนึ่งอ่ะใช้ใจ ใจสร้างใจสร้างใจนะ เจ็ดเทคนิคในการสร้างความสุขหนึ่งใจเป็น นายกายเป็นบ่าวทำด้วยใจแล้วธุรกิจข้างนอกจะใช้แรงใช่ฮะ ในที่ใช้แรงบันดาลใจอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถ้าจะมีความสุขนะ เมื่อไหร่ท่านมี เข้ามาในอย่างเงี้ยมาออกมาไลฟ์ออกมาออกคลิปเมื่อไหร่มันรู้สึกไม่มีความสุขอ่ะ แสดงว่าท่านไปเอากายทำงานเนี่ย เอากายทำงานมันจะเหมือนข้างนอกอ่ะ เอ๊ะมาออกคลิปมาออกไลฟ์มาออกหน้ากล้องมันมีความทุกข์เกิน <laughs> เพราะว่าไง เราเคยคิดเคยชินระบบใช้กายทำไง ข้างนอกนี่ใช้กายทำนะ เรามาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนว่าเอากายทำอ่ะ นะ มันไปติดนิสัยไอ้ข้างนอกมานะผมก็เป็น เอากายทำไงแต่ที่ไหนการมาออกหน้ากล้องเนี่ย ใช้ใจล้วนๆมันถึงจะมีความสุขไง เมื่อเรามีความสุขปุ๊บนะ ใครๆก็มาเห็นเราอะนะเห็นไหมเราก็จะมีความสุขด้วยนี่คือสำคัญนะฝึกไว้เนาะฝึกในข้อหนึ่งเนี่ยเอาใจสร้างโดยใช้ แรงจูงแรงบันดาลใจเนาะมาข้อสองนะสำคัญมากข้อสอง ความสำเร็จหรือว่าความสำเร็จในการสร้างออกมาหน้ากล้อง ออกมาสร้างตัวตน personal branding คือความสำเร็จใช่ไหมท่านบอกว่า ความสำเร็จกับความสุข เอาให้มันสำเร็จก่อนแล้วค่อยสุข หรือเอาสุขก่อนแล้วค่อยสำเร็จกันอย่างนี้เลย คือเป็นก่อน แล้วลงมือทำ แล้วมันถึงจะมี นะ ไม่ใช่มีก่อน แล้วไปลงมือทำแล้วถึงให้เป็น มันกลับด้าน คนสำเร็จเขาจะเอาแบบ ให้เป็นก่อน แล้วก็ลงทำแล้วมันก็เกิดผลลัพธ์ เช่นเดียวกัน ไม่มีความสุขเลย ก่อนที่จะสำเร็จความสำเร็จเป็นของแถมคิดไว้อย่างนี้เลย นะเหมือนวันนี้ ผมออกมาหน้ากล้องออกคลิปหน่อยเช้าไหม ตั้งแต่ตื่นตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งผมก็ เริ่มออกคลิปออกอะไรแล้ว แล้วออกมาไลฟ์ออกมาทำงานเรื่อยๆจนถึงเวลานี้เป็นเวลาที่จะสิ้นสุดในการทำงานผมละ นี่คือความสำเร็จผมตอนจะตอนสัก5 ทุ่มละแต่ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะ ผมสำเร็จผมจะมีแผนทำเรื่อยๆๆๆผมจะลงทำอย่างนี้เลย ความสำเร็จตอน5 ทุ่มเป็นของแถม